พอดีนะครับดูครับปึ๊บนี่ฮะ มันจะ ได้ที่นะยิ่งนานยิ่งหอมครับไม่ต้องรีบ รสดีบอกครับใส่ไป เรียบร้อยครับ แล้วก็มาปรุง อร่อยกิจวัตรประจำวันของผม mr.hotsia ก็คือการมาตลาดนะ ตลาดเช้าก็ มาของ ผักเรื่องของ หมูกรอบนู่นนี่นั่นนะแล้วก็เอาของไปส่งที่เซ็นทรัล นี่คือกาดลานเมืองจังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมจะมาซื้อผักวันนี้นารีจะจอผักกาด ให้ กินนะฮะจอผักกาดนารีนี่อร่อยมากๆฮะผมกินมาเป็น สิบปีนะครับชอบมากครับเดี๋ยวซื้อผักกาดจอก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศของตลาด มีหลายโซนนะโซนนี้โซนผักนะ ผักกาดเป็นมัดเท่าไหร่ครับ เอา7 มัดนะ เนี่ยประมาณนี้เขาเลือกเป็นดอกๆ1ตอนนี้ซื้อ7 มัด 2นี่ อ่อนๆนะ3มีอีกไหม
เอาอัน
7 มัด7 มัด เนี่ยบรรยากาศเนี่ย7 มัดครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า ชอบมาเดินตลาดประจำมาแล้วก็ทำนู่นทำนี่กินเป็นระยะนะ สั่งมาแล้ว7 มัดเอาใหม่ๆเลยฮะเพิ่งมาจากใหม่ๆมัดละ10 บาทเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำจอผักกาดของนางนาลีนะฮะวันนี้นางนาลีจะทำอร่อยขนาดไหนนะ mr.hotsia เที่ยวสะใจครับ บอกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าพี่มันสดกว่า เตียงมาอย่างนี้เลยครับ รอนิดนึงฮะ ก็ ทุกๆเช้าฮะผมก็จะมากินกาแฟยามเช้า เสร็จแล้วก็มาเอาหมูเอาเนื้อเอาไก่ แล้วก็หมูกรอบนะบางวันทำเองบางวันก็กลับไปที่ให้ป้าแก้วทำฮะ หลังจากนั้นก็เอาไปส่งที่เซ็นทรัลนี่คือกิจวัตรประจำวันของผมนะ สำหรับวันนี้ฝนตกกำลังสบายๆ
หนึ่งหมัด
นะครับ เดี๋ยวเราตั้งทอนกันนะ นี่ครับก็หลังจากนั้นก็จะมาเอา ไก่ ร้านที่สั่งไว้เรียบร้อยฮะไก่หมูเนื้อฮะ ผักเรียบร้อย วันนี้ต้องได้กินจอผักกาด ชื่อคลิปว่าจอผักกาดของนางนาลีแล้วกันนะ พริกประจำของผมฮะวันนี้พริกแดงโลละ85เลยฮะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะซื้อกะเพรา แล้วก็ ซื้อไข่ หมึกกุ้งอะไรก็แล้วแต่ โอ้พี่แดง95เลยทำไมแพงขนาดนี้
แต่ว่า60
นะ
เมื่อวาน60วันนี้95ขึ้นทีเดียว 35 บาท
โอ้โหขึ้นเยอะจริง
โหดมากโลนี่โล
ก็อย่างเพิ่งเอาจะเป็นต้องใช้นะ
ตัวใหม่อ่ะตัวเก่าอ่ะอันนี้ไม่สวยเลย
แม่เพิ่งลงรถเนี่ย
ลงเลยเหรอ
รถอยู่เนี่ยหัวมุมเนี่ย
วันนี้พริกแดงเมื่อวานนี้60วันนี้95ครับ ขึ้นไปเยอะเลยฮะ แล้วนี่ซื้อยางพริก
ไอ้นี่60 บาทนะ
ไอ้โน่นน่ะไอ้โน่นน่ะ
ครับครับ60กระเทียม60
นี่เหรอแม่ อันนี้นี่55
เอานั่งรถ
เนี่ย
แห้งด้วย
บรรยากาศเช้าๆประมาณนี้ฮะ
นี่เมื่อวานไปไว้ก็ดีอ่ะ
รถซื้อแกงครับ
เมื่อวานทำไมไม่บอกวันนี้พี่จะขึ้น
ไม่รู้ว่าเอ็ม เค็มมาบอกกันว่าเค็มจะขึ้นเยอะขนาดนี้
ใช่
ร้านกะเพราครับ นี่ฮะกะเพรา ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ กะเพรา3 โล แตงกวา2 โล แตง3จ่ายคนละครึ่งครับ เนี่ยเสร็จร้านนี้ผมจะไปซื้อไข่ตรงนู้นต่อครับ กะเพรา3แตงกวา2กิจวัตรประจำวัน mr.hotsia ต่อด้วย จอผักกาด จ่ายคนละครึ่งครับ
ผมเห็นคนหนึ่งมาซื้อผักลุงนะ เขาก็พูดลงไปในนี้ แล้วยังไงต่อแล้วกลับไปได้ยังไงต่อ
เอาไปลงในอินเทอร์เน็ต
แล้วเขาพูดเราออกมาไหม
เขาพูดออกที่เขาเราออกไปด้วย
แตงกวา2 โลเนาะ
ครับผม
160
จ่ายคนละครึ่งครับ
ค่ะ180บวก60
วิถีชีวิตของ ผม
240
240ครับจ่ายคนละครึ่งมาเลยครับ240ครับ ไข่เบอร์2เบอร์3ไข่เบอร์3 5แผงครับ5แผงก็400กว่าบาท หลังจากที่ซื้อผักเสร็จก็มาซื้อไข่ต่อ ร้านไข่ครั้งไข่สด ร้านประจำของผมนะชื่อนี่ฮะ นี่ ขายไข่ไม่แพงนะ ไข่สดนะครับ เขาก็จะคว่ำไข่ นะ ใส่เป็น ถาด กระดาษนะให้เราเลยครับยกไปไว้ที่รถเรียบร้อยนะ วันนี้5แผง ร้อยครับ จบเกมแล้วก็เข้ามาโซนซื้อกุ้งฮะ กุ้งเบอร์61 2ถุง ก็อันนี้ดูวิถีรายวันของ mr.hotsia ไปแล้วกันนะว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง กะเพราเป็นหลัก จริงๆทำค้าขายต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับ affiliate ต่างประเทศก็กำลังม่วนฮะ เช้าๆก็ช่วยนาลีไปก่อนโอ้ปูดูครับนี่ปูสวยงามงานเลย สุดยอด กุ้งเบอร์61 2แผง พาเดินดูตลาดใครที่ ไม่เคยมานี่คือ กาดร้านเมืองใหญ่สุดของเชียงรายนะ ไป เอาของไปส่งเซ็นทรัล ร้านประจำที่ผมมาซื้อของ ชำฮะนู่นนี่นั่น วันนี้จะมาซื้อถ่านสัก3ถุงก่อน โอ้4ถุงอะ3พอแล้วกัน สูตรไข่ลวกอย่างง่ายของผมนะครับ เราต้มน้ำในกา ทั่วๆไปฮะต้มให้เดือดเลย สมมติเราอยู่ตามโรงแรมเราก็ต้มน้ำได้ พอหลังจากนั้นก็เทน้ำใส่ถ้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดฝาไว้ จนทั้งน้ำมันแบบ เกือบเย็นอ่ะเรามือจิ้มๆดูอุ่นๆก็กินได้แล้วครับสูตรไข่ลวก สวัสดี หลังจากที่ไป เดินตลาดมาเรียบร้อยนะเช้าๆตอนเนี้ย จริงๆแล้วผม ฟันเจ็บอยู่นิดนึง ตั้งแต่งานพ่อเฒ่าแล้วล่ะยังไม่ได้ไปถอนรักษาอยู่เพื่อให้มันหายเองแต่คงไม่หาย วันสองวันคงจะต้องไปถอนนะ แล้วก็มื้อเช้าของผมเนี่ยก็เลยกินไข่ลวกนะ สูตรไข่ลวกก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ผมใส่น้ำร้อนเข้าไปในนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่จนถ้าเอามือไปจุ่มๆแล้วน้ำมันอุ่นเนี่ย มันก็จะ กำลังดีสำหรับเป็นไข่ลวกนะสูตรที่ผมชอบอยู่แล้วลองดูครับว่ามันจะพอดีไหม เหมือนกับทุกวันไหมตัวนี้ถ้วยมันจะเล็กไปหน่อย นี่พอดูถ้าเกิด โอ้พอดีนะครับดูครับปึ๊บนี่ฮะ มันต้องไม่มีอุ้ย มันต้องไม่มีสี ใสๆเลยเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยครับ คือกำลังดีนะ คือต้มน้ำเสร็จแล้วก็ ใส่ ถ้วยไว้ จนทั้งน้ำมันเริ่มอุ่น ก็โอเคเลย โอ้ เรียบร้อยครับ มื้อเช้าผมก็จะกิน กับมาเก็บนิดนึงไปส่งมาเก็บมีไก่ไปแล้วกินไปหน่อยๆจิบกาแฟ เสร็จแล้วก็มากินไข่ลวกเดี๋ยวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับพริกไทยเข้าไป สูตรของผมไม่ต้องคนนะเราไม่ต้องไปคนเลยไข่ลวกผมว่าคนแล้วมันไม่อร่อย อันนี้ผมไม่ได้ใช้แม็กกี้นะผมใช้ เขาเรียกว่าโซยุญี่ปุ่นนะมันมีรูปข้างหน้าเป็นไข่ดาวผมก็เลยโซยุญี่ปุ่นอย่างนี้นะ ใส่ลงไป บีบไปนิดนึง ไม่ต้องคนคนแล้วมันดูไม่น่ากินนะผมก็อย่างนี้พอครับ แล้วก็กินทีละใบ กล้วยทั้งใบหนึ่งนะ อร่อยครับ ช่วงนี้ก็ นาลีก็จะทำหมูกรอบไปวันนี้ป้าแก้ว ลาไปงานกฐินเนี่ยนาลีก็มาทำหมูกรอบเองผมก็ ช่วงที่รอนาลีก็ทำ จอผักกาดก็นั่งทำงานไปฮะ ผมก็ทำธุรกิจ เป็นพวกค้าขายต่างประเทศนี่ครับทำนู่นทำนี่ไปหลายๆอย่างฮะ อร่อย สุดยอดครับ กล้วยสักใบหนึ่ง นาลีก็จะซื้อกล้วยติดไว้นะ ที่บ้าน เป็นอาหารเช้าง่ายๆของผม แล้ว พาไปดูบรรยากาศ ห้องทำงานสักนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวพอนาลีเขาพร้อมปุ๊บก็จะออกไปก่อไฟให้เขานะทำจอผักกาดกัน <laughs> นี่ครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็ถ่ายคลิปจะไม่ได้นะไม่ถ่ายเนาะ แต่เดี๋ยวผมก็จะไปก่อไฟตรงนู้นฮะตอนนี้ก็จะมานี่ครับ mr.hotsia ทำงานไปครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้แต่ละวัน ก็ นานๆถ่ายแล้วก็คุยกันนานๆทีนึง วันนี้จอผักกาดของนาลียังอดใจรออยู่น่าจะกินประมาณสักเที่ยงหรือว่า ประมาณสักบ่ายๆนะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตาม แบ็คทำอะไร โอ้เมื่อกี้นี้ผม รอให้นางนารีทำ ทำ จอผักกาดไม่ไหว ทำหมูกรอบยังไม่เสร็จ อาจจะ ถึงบ่ายหรือเย็นถึงได้ทำฮะ เพราะนั้นก็เลยเอา หมู เอาไว้ทำหมูพริกเกลือ เอาผัดข้าวผัดแล้วก็ใส่ น้ำพริกที่มาจากบ้านป้าขันอ่ะเป็นน้ำพริก เขาเรียกว่า น้ำพริกน้ำปูนะ คลุกข้าวด้วยกัน แค่ขับไปก่อน แล้วก็ น่าจะมื้อเย็นเย็นๆถึงได้กิน จอประกาศถ้าทำทันนะถ้าไม่ทันก็เป็นพรุ่งนี้แล้วกันครับ ไม่เป็นไร หิว แกเดี๋ยวแก้มดู ลอยกระทง กะปิ สูตรนี้เป็นสูตรทำไปเรื่อยนะครับของนารีทำแล้วอร่อยก็ประมาณนี้ครับ ตำแล้วก็เดี๋ยวทำต่อไป นำ เครื่องที่ตำนะมาเจียวให้หอมแบบนี้น้ำมันหอยลงไปนิดนึงฮะ เจียวให้หอมโอ้โหหอม หอมครับ เราถ่านยิ่งหอม แล้วก็ ใส่กระดูกหมู ไข่
ถ้าไม่มี อะไรที่มัน หวาน
เดี๋ยวผมวางกล้องครับเอากระดูกไปคั่วให้เรียบร้อยก่อนฮะ พอได้ที่ปุ๊บก็ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ เคล็ดลับนะครับ ทั้งน้ำพริกกะปิทั้งอะไรก็ต้องใส่น้ำล้างครกกันทั้งนั้นนะฮะ พอน้ำน้อยๆครับให้มันแห้งๆหน่อย กลับไปกลับมาสักแป๊บหนึ่งฮะถึงใส่น้ำใส่ผัก สูตรของนางนารีไม่จำเป็นต้องน้ำเดือดใส่ผักนะครับ ใส่ผักใส่น้ำลงไปเลยครับนี่ก็
ขี้เกียจรอ
คือสูตรขี้เกียจรอ ใส่น้ำใส่ผักลงไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก
ปะโถปะโถพอ เลยมักง่ายไปหน่อย
โอ้เยอะขนาด
โอ้ย
ไม่พอหรอกรีพอเหรอ
มักง่าย เดี๋ยวปิดฝาไปเลย
โอเคนี่ครับ
ฝา
ไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้ครับเวลาน้อยรีบ
ต้มเลยนะ
เดี๋ยวมันก็จะยวบเองครับนี่ ทำไปครับจริงๆแล้วที่แกงไม่ได้เกิดเนื่องจากว่ามีมะขามก็เลยอยากกินนะสองฝักทุบไปเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปครับ มะขามประมาณ
มะขามเปียกก็ได้มะขามอะไรก็ได้
มะขามเปียกก็ได้หรือมะขามอ่อนๆนี้ก็ได้ครับ
มะขามแก่
ไม่ใช่อ่อนนะ
มะขามแก่
ขามแก่
ไม่ถ้าฤดูที่มีมะขามก็ใส่มะขามดิบถ้าฤดูไม่มี
ถ้าฤดูที่สามก็ใส่ขามดิบ <laughs> พูดตามเจ้าไง
ถ้าไม่ใช่ฤดูมะขามดิบก็ใส่มะขามเปียก
ถ้าไม่ใช่ฤดูมะขามดิบก็ใส่มะขามเปียกครับ
อย่าสลิดค่ะ
ใส่น้ำตาลไปครับประมาณนี้2ถ้วยครับ
ตุ๋ย
ตัวที่สองครับใส่ไป เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้มันย่อลงไปเองครับ ปล่อยเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากทำมาเป็นเวลา ตั้งแต่เมื่อวานนะจนถึงวันนี้เมื่อวานนี้ก็ต้มทิ้งไว้แล้วก็ไป ลอยกระทงวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเจียวกระเทียม นี่ฮะน่ากินไหมครับนะฮะ เมื่อกี้อ่อนเปรี้ยวมารีก็ทุบมะขามใส่ลงไปอีกนะมะขามแบบนี้ กระดูกกระเดี่ยวนี่โอ้โหนะฮะดูแทะเทอะได้เลยครับ นี่ฮะกระดูกนี้ครับ โอ้โห เตาถ่านครับหอมถ่านน่ากินมากครับนี่ฮะ จอผักกาดนะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะยกลงแล้วก็ เจียวกระเทียมทอดพริกฮะแล้วกินข้าวกันครับ เจียวพริกไปครับ ใช้เตาถ่านนี่ก็เพลินนะ ไหนก่อนนี้ เด็กๆครับได้ใช้อยู่ แม่เขาจะเป็นคนจัดการ ก่อฟืนเจียวใช้ฟืนใช้อะไร แล้วก็ มันก็จะหอมทำข้าวกลิ่นควัน พอโตมาเด็กรุ่นหลังโตมาเนี่ย มีแต่แก๊สนะครับเปิดแก๊สเอาง่ายๆเปิดแก๊สเปิดแก๊ส เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับ พอมีโอกาสได้กลับมาใช้ เตาฟืนเตาถ่านเนี่ยมันรู้สึกแบบ ย้อนยุคดีผมก็ชอบฮะ ตอนนี้ผมก็เจียวพริก ทอดพริกหอมๆครับแล้วหักใส่จอผักกาด กินนะอร่อยครับ คุยกันไปอะไรไป เดี๋ยวก็เจียวกระเทียมต่อ นี่ครับ
แต่ว่าไปช่วงนี้นะบอกว่ากินไม่ถึงคนเดียวคิดถึงเลยโคราช
เจียวหอมๆฮะนี่ฮะเสร็จแล้วราดนารีเจียวแล้วราดไปเลยเหรอ
อะไรนะ
กระเทียม ค่อยตำใหญ่ๆเลยนะไม่เอาเปลือกออกขี้เกียจ เจียวหอมๆราดลงไปแล้วก็กินได้แล้วครับ แต่ตัวนี้คนละครึ่งแล้วก็เอาหม้อข้าวเนี่ยไป ใช้ที่เซ็นทรัลผมเลยไม่มีข้าวสวยกินเดี๋ยวให้เขาตักมาให้จากเซ็นทรัลนะ ส่งมา ช่วงนี้คนละครึ่งก็เศรษฐกิจก็ดีครับ คนก็ใช้คนละครึ่งกันเยอะ ดีครับดีกว่าไปแจกแบบอื่นนะว่าคนละครึ่งนี่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ชอบมาก แถมแก๊ปนี่ก็ยังเข้าเหลื่อมเวลาด้วยนะโอ้โหถือว่าคนคิดนี่สุดยอดนะ โอเคจะได้กินกันแล้วที ครับ เจียวนานหน่อยพอดีถ่านมันเริ่มมอดหมดแล้วครับ ผมก็อยากทำอาหารแบบนี้แบบโบราณบ้านผมเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแกงเป็ดด้วยเตาถ่านเหมือนกัน สมัยโบราณผมก็เนี่ยครับ ใช้เตาถ่านนี่นะแกงเนื้อแกงอะไรก็สุมไป เสร็จแล้วก็เทใส่หม้อไปครับ ปึ๊บฮะขั้นตอนนี้คือสำคัญครับมันจะน่ากินนี่มันต้องมาสู้แบบนี้แม่ผมบอก นี่ถึงจะอร่อยครับนี่ โอ้มือไม่ถนัด แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะเริ่มกินกันครับ เรียบร้อยครับ เวลาตักก็ ไม่มีอะไรมาก เพราะกระดูกมันจะร่อนไปหรือเปล่าต้มตั้ง2 วัน ถือว่าต้มกี่วันเนี่ยดี48 ชั่วโมง คือซื้อของแต่เมื่อวานนี้โอ้ดูครับนี่ฮะ ซื้อของเมื่อวานนี้ แล้วก็ต้มเมื่อวานนี้ตอนเย็นซื้อเช้าต้มเย็น แล้วก็มาปรุง เอาเช้า วันนี้ ก็48 ชั่วโมงแล้วมั้ง กว่าจะได้กินฮะนี่ครับกระดูกเล้งนี่ฮะ ตักเข้าไป มัน จริงๆเล้งเนี่ยมันต้องไม่ ให้มันเละขนาดนี้นะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเวลากินก็นี่ครับ พริกแบบนี้ฮะ นี่ ปึ๊บปั๊บจริงๆแล้วผมโยนเอาฮะผมเด็ดเอาของจานใครจานมันเอานะ น่ากินมากครับ จอผักกาด อร่อย อร่อยมากสุดยอด เล้งก็จะประมาณนี้นะกระดูกเล้ง ประมาณนี้ ชัวร์ เปื่อยเลย อร่อยมากเลย น่าของมึงเหรอ2 วันที่รอคอย กรอบ กินเลยเด้อค่อย ถ้าจะเจอช้อนใหญ่ๆมาให้เขาหน่อย ช้อนใหญ่ๆ ช้อนเล็กมันกินไม่สะใจ มันเหมือนช้อนทารกไงมั้ย มันชอบกินช้อนใหญ่ๆ เคยไปกินร้านอาหารนะช้อนบางๆเนี่ยนะโอ้โห เสี่ยงบาดปากมากเลยอยากได้ช้อนใหญ่ๆ จะอร่อยมากลองดูครับได้เกิดลองกินช้อนใหญ่ๆนะตัวเราใหญ่โตๆอื่น2 เท่าอย่างเงี้ย ปรากฏว่ากินช้อนเล็กๆเหมือนกินช้อนทารก
เออพ่อ
เจ้าว่า
ท็อฟฟี่
ทอฟฟี่
มันเป็นท็อฟฟี่
นั่งน่ะนั่งของนี้เหรอ
ซื้อถ้วย จะเห็นพ่อเต้ไม่ได้นะ
นั่งก็ได้
เห็นหมดจะไปนั่งเอง ไม่อัน นี้อ่ะ
จ้ะ
ซื้อจานถ้วย สำหรับแขกไม่มีเลย ไม่มีถ้วยจานสวยๆ โอ้พอเละเนาะ
เล็กหน่อย
หมูเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
ใช่ แต่ก็ดีเขาแบบ มือที่ความไม่ค่อยดี
จะกินกันหมดเลย เด็กๆ
พรุ่งนี้ผมจะไปถอนฟันแน่ๆแล้วครับ อร่อย คนเดียวที่คิดถึง ถึงแม้ไม่ใช่อาหารบ้านเรานะ แต่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมกินแล้วก็เริ่ม อร่อยกับมันจอผักกาดนี่เป็นอะไรที่ อร่อย ถ้าเป็นบ้านผมนะ แกงเป็ดใส่กะทิ แกงเนื้อ แกงกบใส่กระท้อนอะไรแบบนั้นนะ แต่อยู่นี่ ก็ไม่ค่อยมีกะทิอ่ะมันไม่มีมะพร้าวเขาก็แกงเมืองแกง แบบทางเหนือทางลาวก็กินได้นะกินบ่อยๆก็ชอบไปเองโดยเฉพาะที่ชอบตอนนี้อันดับหนึ่งในใจนะ คือเรื่อง อันหนึ่งในใจนะ คือ <coughs> ออกปลาแดกของนารีทำออกปลาแดกอร่อย ข้าวอยู่นี่เด้อ ปลาแดกเนี่ยไม่ใช่ปลาร้า แบบภาคกลาง และก็ไม่ใช่อาจจะคล้ายๆทางอีสานหรือไงไม่รู้นะ คือเอาปลาน้ำโขงมาทำแบบมีสูตรเฉพาะ อร่อยจริง ตอนเนื้อปลาตัวโตๆตัวใหญ่ๆที่ทำเอามาทำเป็นออกอร่อย ครับ สุดยอด ผมอยากจะทำอะไรกินอย่างแบบบ้านผม ก่อเฟืองเนี่ย อาหารที่บ้านที่ไม่ ได้กินนานแล้วแต่ไม่ค่อยชอบนะอย่างต้มเป็ดเนี่ยไม่ค่อยชอบต้มเป็ดปลาไหลเนี่ย สงสารมัน ยำกบชอบอยู่แกงกบชอบอยู่ ปลุกดังจ้ะ โอ้ย ไม่โดน มือเปื้อน
เจ้าเจ้า
คงไม่มีลิขสิทธิ์มั้งในกระปุก
บ่มี
เนี่ยสุกมีลิขสิทธิ์ก็ cover ไปแล้ว นะกินผักได้อย่าง เต็มๆแบบนี้ฮะ กินจอผักกาดนี่มันจะระบายนิดนึงฮะชอบครับกินแล้วมันก็ระบาย กินจอผักกาดนี่มากินไปถ่ายไปไม่ได้ ปกติแล้วผมไป ถ่ายให้ท่านดูผมกินไปถ่ายไปใช่ไหมแต่ว่าจอผักกาดทำไม่ได้มันต้องสองมือ กินไปถ่ายไปแค่มือเดียวความอร่อยลดไปครึ่ง แต่นี่มีฟันอยู่ซี่ในถอนนะอร่อยเพิ่มขึ้นเลย ตอนนี้บอกตรงว่า มันต้องถอนก่อน มันโยกมาเกือบปีแล้วแต่ธันวาปีที่แล้ว เที่ยวข้างเดียวมั่งอะไรมั่งไม่อยากถอน กลัว เสียรูปหน้า เป็นข้างในสุดขวาล่างที่ที่สอง ไม่ในสุด กลัวมันโยกไปโยกมาเดี๋ยวคุยเรื่องฟันเลย ถอนแล้วคงจะดีขึ้นแหละ ยังไงก็อายุเยอะๆก็รักษาสุขภาพกันดีๆฮะ ทุกอย่าง ทุกเรื่องราว มี FC คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เขาไม่ใช่ FC เข้ามาดูคลิปแล้วก็บอกว่ากินเป็นโรคไตเนี่ยอยู่ที่กินยาอย่ากินยาเยอะเขากินยาความดัน3 ปีเป็นเลย มันก็เรื่องยาสำคัญครับงานเสริม นี่กระดูกเรื่องนี้ครับแต่เต็ม หมูกรอบจะส่งไปสักรอบยังไงเนี่ย
ยังเจ้า
กำลังดีของผมนะ แต่ถ้าเกิดคนฟันดีๆต้อง นิดนึง ต้องต้มนานไปหน่อย โอ้สุดยอดเลย เพิ่มน้ำอ่ะ สดน้ำอร่อยครับ ช่วงนี้คนละครึ่ง คนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกินข้าวกันเยอะ ขายดีหน่อย ถ้าไม่มีคนครึ่งนี้ซบเซาเยอะ ชื่นชมอีกรอบหนึ่ง คล่องคอ สุดยอด